ค่ะก็คือพี่อั๋นภูวนาทค่ะเขาออกมาพูดถึงประเด็นนะจ๊ะของนายกของเราที่ออกมาพูดว่ามันเหมาะสมไหม
อ่ะ อืม
<laughs> ที่จะพูดนะจ๊ะหลังการแถลงข่าวโควิด
ค่ะ ค่ะ
ก็คือพี่อั๋นก็พูดในไลฟ์นะคะเขามีไลฟ์กินข้าวอยู่แล้วเขาก็มีคนถามคำถามมาเรื่อยๆเขาก็ตอบคำถาม
อืมอืมอืม
ซึ่งหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องนะจ๊ะ
ค่ะ
อย่างเรื่องนะจ๊ะนะคะพี่ก็ได้เห็นอย่างพี่เอกกี้เขียนคำว่าเลิกพูดได้ไหมนะจ๊ะขอร้องและพี่บอยถกลเกียรติจะเข้ามาบอกว่าทำไมต้องเลิกล่ะ
อ่ะ อืม
ไม่เห็นผิดเลยมันเป็นคนมันเป็นคนพูดติดปากมันเป็นคำพูดติดปากของเราอยู่แล้วแล้วเราก็เป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ อืม
อีกหน่อยเราก็มีคำพูดติดปากแล้วกระแสสังคมบอกให้เลิกพูดคำนี้โดยไม่มีเหตุผลอันควรเราต้องเลิกเลยเหรอ
ค่ะ อืม อืม
ตามความคิดเห็นนะจ๊ะไม่ใช่สิ่งที่ผิดเลย
อืม
ที่ว่ามันเป็นคำที่น่ารักแต่สิ่งที่ผิดคือกาลเทศะ
อืม
คำมันไม่ได้ผิดถ้าจะบอกว่าเลิกใช้นะจ๊ะที่ว่าจะเลิกใช้ทำไมถ้าอยู่ในสถานการณ์สถานการณ์อื่นๆมันก็ดูตามสถานการณ์กันไปก็คือนะจ๊ะมันควรอยู่ใน
ค่ะ อ่า แล้วแต่อัน
กาลและเทศะ
อ่าในที่พูดอ่ะเสร็จแล้วนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าคุณอั๋น
ที่เหมาะสม อืม ค่ะ
ก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ในไลฟ์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือประเด็นนี้แหละค่ะอย่างที่บอกก็คือเราจำเป็นต้องพูดเลิกคำว่าแล้วเราจะไปใช้คำไหนถ้าไม่ใช่นะจ๊ะนะคะคะ
อืมอืม
มันก็คือจริงๆมันเป็นคำพื้นฐานอยู่แล้วอันนี้ต้อง
ถูก มันเป็นคำสร้อยอ่ะ
ไม่ไม่ใช่เราไม่ได้เข้าข้างใครอ่ะฮะแต่อย่างที่พูดว่าทุกอย่างถึงแม้มันจะอย่างที่พูดเลยว่ามันผิดผิดกาลเทศะ
เขาเรียกมาเป็นคำสร้อยมากกว่าเออ กาลเทศะช่วงเวลาอ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคือคนจะเข้าใจว่าจะไปเหมารวมคำว่านะจ๊ะไม่ได้มันอยู่ที่บริบท
ถูก
สิ่งที่นายกพูดอาจจะนะจ๊ะในมุมที่มันไม่เหมาะสมหรือเหมาะสมก็แล้วแต่เขาในสิ่งที่เขาพูดเพราะคนจะรู้อยู่แล้วว่าบริบทการคุยของเขาณตอนนั้นคือเป็นแบบไหน
อ่า อ่า ถูก ถูกเนาะ
เพราะฉะนั้นก็